สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าปุ้มกำลังจะออกไปทานมื้อเที่ยงนะคะ เป็นร้านข้าวแกงอยู่ตรงหนองปลาหมอนะคะ จังหวัดราชบุรี ร้านนี้จะทำอาหารข้าวแกงนะคะ แถวนี้นี่มีร้านนี้ร้านเดียวเลยนะคะ ที่ป้าปุ้มชอบทานบ่อยๆนะ แต่ว่าร้านเขาจะทำกับข้าวเมนูเดิมๆเลยนะ ถ้ากินบ่อยๆอาจจะเบื่อได้นะคะ ก็ไปหาอะไรทานอย่างอื่นนะ ร้านอื่นบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ วันไหนอยากกินก็ แวะมาทานค่ะ เพราะว่าเมนูเขาจะทำแบบเดิมๆนะ ก็จะมีพวก พะแนงหมูพะแนงเนื้ออะไรประมาณนี้นะ ก็จะมีพวกมัน ทอดมันปลาทูกุนเชียง แล้วก็มีแกงจืด ผัดหน่อไม้นะคะ หน่อไม้หมูอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ร้านก็ทำอร่อยนะคะ แต่ว่าเมนู เราจะเรียกกันว่าเมนูเดิมๆนะคะ ถ้ามาแล้วก็นานๆมาทีอะไรประมาณนี้นะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ถ้าใครมีร้านอาหาร พวกข้าวแกงอยู่ย่าน เขาขุงหรือท่ามะกาท่าม่วงอะไรอย่างเงี้ย อยากจะแนะนำป้าปุ้มให้ไปทานก็ บอกกันได้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่คนพื้นที่ไง ก็เลยยังหาร้านที่แบบ ที่เราแบบไม่รู้ร้านไหนอร่อยพิกัดตรงไหนอะไรเนี่ยยังหาไม่ค่อยเจอนะ ใครมีก็แนะนำป้าปุ้มได้นะ หน่อไม้กับพะแนงเนื้อ อ๋อมีไตปลาด้วย เห็นไหมเอ่ย ปลาทอดเห็นเมนูปลาทอด ทานนี่ค่ะทานนี่เลย ป้าอยากทานปลาทอดไหมมื้อเย็น <laughs> ปลาราดพริก นี่แกงขี้เหล็กแน่เลยเนี่ย มีไข่ดาวนี่พะแนงหมู พะแนงเนื้อเนี่ยผัดหน่อไม้ แล้วก็จะมีเนี่ยทอดมันกุนเชียง เห็นไหม ประมาณนี้ อันนั้นผัดกะเพรา มาทีไรก็จะสั่งเมนูนี้ประจำ ไม่พะแนงหมูก็พะแนงเนื้อ กับ หน่อไม้นะ ผัดหน่อไม้ อิ่มแล้วกลับบ้านได้ อันนี้ป้าปุ้มสั่งพะแนงเนื้อกลับไปทานด้วยนะคะ เป็นมื้อเย็นเนอะ อาจจะเสริมด้วยไข่เจียวนะ ไข่ที่บ้าน น้องไก่ไข่มาเยอะแยะเลย ต้องทานให้ทันนะคะ โอเคค่ะ แนะนำนะอร่อย แต่เมนูเดิมๆ เนอะ มากี่ครั้งก็คือ standard เดิมๆ แต่อร่อยจริง แต่ว่านานๆก็คือมาครั้งหนึ่งเนี้ย นานๆมาทานทีหนึ่ง มาบ่อยๆก็คือจะเดิม เพราะว่ากับข้าวเขาจะไม่ได้แบบว่ามีเมนูสลับนะ ไม่มีเลยนะ ก็คือจะเดิมๆเหมือนเดิมเลยทุกวันเลย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ